สวัสดีครับผมสวัสดีนานาสายนายพรานทั้งหลายนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับคลิปผาสันตอกนะครับคลิป ผาสันตอกที่ว่าปืนผามินินะครับที่อาจารย์เพิ่นมอบให้ผมนะครับ นะครับผาตัวนี้นะครับผม ผมลงไปกับมีอ่านานาเพิ่นมาถามนะครับใน ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับเพิ่นถามว่า ความยาวเท่าไหร่ตัวนี้นะครับความยาวนะครับ ห้าสิบครับผม ห้าสิบเส้นนะครับช่วงชักอยู่ที่สามสิบครับผม อ่าลูกนี้นะครับสามสิบถ้าอีกลูกหนึงกับสามสิบห้าครับผม กับความกว้างนะครับของปีกนะครับปีกโรลเลอร์ตัวนี้นะครับ ยี่สิบเส้นครับผม กับประมาณนี้ครับผมอาจารย์เพิ่น เฮ็ดให้มาทดลองเบิ่งนะครับทดลองเรียบร้อยแล้วครับผมได้ผลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ได้หนูมาแล้วนะครับในคลิปที่ผมลงไว้นะครับ กสิมาแนะนำนะครับอุปกรณ์หาอยากหากินนะครับของกับผมเองนะครับที่ได้มาจากอาจารย์สุกิจนะครับและก็ต่อก็มาจากอาจารย์วุฒินะครับ อา อาจารย์วุฒิที่เป็นเฮ็ดตอกให้ประจำครับผม อ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับผม อันนี้สิเป็น ผานะครับผาสันตอกคือกันนะครับที่อาจารย์สุกิจนะครับเพิ่นเฮ็ดให้คือกันอันนี้เป็นไม้ประดู่แดงครับผม อันนี้ก็ความยาวนะครับ ผมบ่ได้วัดน่าสิประมาณแปดสิบครับอันนี้ นะครับแปดสิบนะครับแปดสิบเส้นนะครับ แปดสิบหรือเจ็ดสิบห้านี่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับเพราะผมเลือกที่จะเอาลูกไม้ครับเพราะว่า มันสามารถใช้น้ำกันกับ ผาบอกไม้ผมได้ครับผม ก็นี่เป็นผาเก่านะครับผมมีทั้งหมดสาม สามกระบอกนะครับผาสันตอกยิ่งนูนี่ นะครับลูกก็สามารถใส่น้ำกันได้ครับผมนี่ครับเป็นลูกไม้นะครับ อ่าเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับอันลูกไม้ไม้ตาลที่ผมแนะนำไปแล้วล่ะพี่น้องนะครับมันสามารถใส่กับ สามารถใส่กับปืนนะครับผากระบอกนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าส่วนมากผมสิใส่เป็นลูก ลูกสั้นๆนะครับนี่ลูกแบบนี้พี่น้อง นะครับ ใส่ลูกแบบนี้นะครับ นี่ครับมันสิพอดีได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมสิมาทดสอบให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่าผาตัวนี้นะครับมันแห้งปานใดนะครับ ผมก็บ่ได้อธิบายช่วงชักช่วงอันนั้นดอกพี่น้องเพราะว่าผมก็บ่ได้วัดนะครับเฮ็ดมาให้ผมก็ เอาเลยนะครับนี่ก็มีเซฟนะครับ มีเซฟคือกันครับตัวนั้นนะครับ ระยะยิงนะครับเดี๋ยวผมสิ ให้เบิ่งระยะยิงอันนี้ก็ประมาณผมยิงประมาณสองเมตรนะพี่น้อง เอาเอาอันนี้แหละกวด คือเก่านี่แหละ เอาตั้งไว้ตั้งอยู่บ่ล่ะพี่น้องลมแห้งกว่านี้ นี่ครับกวดนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาพิงพิงไว้กัน ผมเสียจุดสีแดงๆนะครับสองเมตรพี่น้องนะครับ นับไปเลยสองเมตรหนึ่ง สองสองกว่าๆพี่น้อง นั่นนะครับเป้า มันสิแม่นบ่พี่น้องถ้าสั่นตอกประมาณนี้ครับผมหนูก็สิมาประมาณนี้แหละนะครับผมติดทดสอบเบิ่งได้พี่น้องเด้อ เอาจุดแดงๆนะครับผมปืนอันนี้มันจะเหินนิดนึงพี่น้องต้อง ต้องเพี้ยข้างล่างกันหน่อย ไปเลยครับผมนี่ ถ้าแม่นหนูก็ บ่พลาดดอกครับนี่มันก็เลยจุดแดงนิดนึงมันเหิน จักหน่อยนะครับ ถ้าหนูเขาต้องเพียต่ำพี่น้อง นะครับ แห้งคือกันครับนี่ ผาตัวนี้ผมเอาไปสองอันครับผมไปคู่กันถ้าตัวนั้น ไอ้มีปัญหาผมก็เอาตัวนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับมีสองอย่าง นะครับอุปกรณ์ หายากให้กินพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น สิเป็นลูกผาแหละครับนี่ นี่ลูกผา กับ อันนี้ก็บอกที่โบเน่มาใหม่ เนาะพี่น้อง บานี้มาที่มาเบิ้งตอกครับผม ตอก ที่ผมใส่อยู่ตลอดนะพี่น้องใส่สั้นอยู่ตลอด ก็คือเป็นตอกคู่นี้นะครับคู่นี้ได้มาจาก นะครับพี่จักนะครับพี่จัก ไปจากลักกลางนะครับแล้วก็ คู่ตามพี่ประจักษ์เป็นคนแนะนำนะครับแล้วก็ คู่ตามเป็นคนมอบให้นะครับตอกคู่นี้นะครับพี่น้องเป็นตอก ของอาจารย์วุฒิคือกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นตอกคู่นี้ที่เป็น ตอก เก่าแล้วนะครับใหม่มันอาจจะ สีดำดีโพดนะพี่น้อง มันแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตี โดยกับผมเองโดยผู้ใส่เองนะครับ ตอกคู่นี้สามารถอ้อยหนูได้พี่น้องนะครับหนูเขายังยาก สามารถอ้อยเข้ามาได้แม่นสิ แม่นสิไม้มหาชนก็ตามไม้ ที่ว่า เพิ่นสันบ่เข้าเพิ่นไปเฮ็ดแนวใดอ้อยหนูยิงหนูก็ตามล่ะ นะครับตอกคู่นี้สามารถอ้อยเขาได้พี่น้อง นะครับคุณครูตามเพิ่น เพิ่นแบ่งมาให้นะครับผมไปทดลองใส่แล้วพี่น้อง หนูเขายากๆนี่ก็ อ้อยมาได้เข้าแบบ ถ้าถ้าหนูแค่ๆจังน้อยก็สิอ้อยก็สิค้านค้านมากครับแต่ถ้าหนูบ่เคยสั่นเลยเฮาเขย่ามันก็สิโดดโด่งๆมาเลยนะครับต่อคู่นี้นะ อีกต่อคู่นึงนะครับก็เป็นของอาจารย์วุฒิคือกันนะครับ อาจารย์วุฒิเพิ่น ส่งมานี่เป็นปีที่แล้วพี่น้องอันนี้ก็ครบรอบปีนึงพอดีนะพี่น้อง ปีที่แล้วไอ้ฤดูที่แล้วนี่ก็ฤดูอีกฤดูนึงนะครับ ลิ้นกับว่าสัตว์เว้าว่าสัตว์รั่วไปหมดแล้ว ฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้นะครับเป็นสองฤดูกาลแล้วตอกคู่นี้ได้หนูหลายตัวเลยพี่น้องเป็นตอกไม้ครับผมก็บ่ท่านในนวดดีบันไดนะครับ ตอกคู่นี้ ก็ของอาจารย์คือกันแล้วก็เข้าแบบใดผมสิบอกให้ฟัง ตอกคู่นี้ถ้าสั้นแล้วหนูมันสิกระโดดเลยพี่น้องโดงโดงโดงมาเลยตอกคู่นี้มันผมบ่ท่านได้อ้อยเบิ่งพี่น้องอ้อยอ้อยแล้วก็บ่อยาก คล้ายๆว่าไม้แห้งพี่น้องถ้าไม้แห้งๆก็ตื่นเลย ไอ้ตอกคู่นี้เนาะ ถ้าหนูแค่ๆก็ ตอกมันอาจจะใบมันใหม่อยู่มันอาจอ้อยบ่ทันใดๆปานใดนะครับมันบ่คือตอกคู่นั้น แต่ว่าตอกคู่นี้ถ้ามีหนูสั่นปุ๊บมันโดดเลยพี่น้องโดดโด่งๆๆมาเลยนี่ครับมาอย่างไวเลยตอกคู่นี้นะครับเนาะ ได้มาปีที่แล้วนะครับอาจารย์วุฒิเพิ่นเฮ็ดให้มา กับผมก็สิรออีกสองคู่ครับผมอาจารย์วุฒิเพิ่นสิส่งมาให้ตามหลังมาอีกสองคู่คอยติดตามรับชมน้ำกันนะครับ ตอกอาจารย์วุฒิก็คือบ่าวอีสานบ้านสายแก้วตอกพิฆาตหนูสะดุ้งนะครับผมหมานพี่น้องความหมานหมานแน่นอนนะครับเสียงมันสิละเอียด ก็กันนะครับ กับบ่ได้ว่าจังสั่นจังสี่เนาะพี่น้องจะดราม่าผมเด้อนะครับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดตอกนะครับต่างค่ายต่างหยังก็ตามล่ะ ผมก็ใส่มาหมดแล้วล่ะนะครับหลายค่ายอยู่นะครับแต่ว่ามัน มันก็บ่ได้มีเครดิตกันกับอาจารย์วุฒิปานใดนะครับก็คือ ผมบ่ได้มาแนะนำตอกเล่าดอกก็คือตอกเล่านี่ ผมได้มาสองคู่นี่ก็ได้ขายหนูนะครับได้ขายหนูได้ หาหนูเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ก็ตอกสองคู่นี่นะครับที่ผมได้มาหลายคู่อยู่มันก็ บ่คือนะครับของอาจารย์วุฒินะครับกับเพิ่นแล้วแต่ผู้สั่นเนาะหรือผมอาจสิสั่นบ่เป็นก็ได้นะครับตอกที่เพิ่น ที่ผมสั่งมานะครับหลายๆคู่นั่นผมอาจสิสั่นบ่เป็นนะครับบางคนเพิ่นอาจารย์บางคนเพิ่นก็สิสั่นเก่งนะครับตอกอันไหนเพิ่นก็สิสั่นเข้าหมดนั่นล่ะ แต่พอเอามาสั่นแล้วมันมัน บ่แม่นนะครับมันเป็นทางของผมมั้งนะครับมันอาจจะเป็นทางของอาจารย์วุฒินี่แหละ นะครับ ผมก็เลยได้ใส่แค่นะครับมีแค่สองคู่นี่พี่น้องนะครับ ตอกสองคู่นี่แหละนะครับที่เอาไว้ใส่สั้นหนูก็ล่ออีกสองคู่ก็สิเป็นสี่คู่ก็มีแค่นี้ครับเก็บไว้แค่สี่คู่นี่แหละพี่น้องนะครับเอาตอกของเจ้าเดียวเลยพี่น้องของบาวุฒ พากับว่าต้องไปของผู้ใดครับผมพาผมก็เอาของอาจารย์สุจิตอย่างเดียวครับผมของผู้อื่นผมก็ ดีหมดนั่นแหละแต่ว่าผมใส่ของใส่เป็นของอาจารย์สุจิตนะครับ ลูกผาแล้วก็เฮ็ดให้นะครับเพราะว่าเรา ดีกับผมน่ะนะผมก็ ได้หาอยู่หากินได้หนูได้ยังผมก็เอาไป แบ่งปันเราคือเก่าครับผมนี่ครับผาทีมตัวนี้ได้มันแล้วพี่น้องเปิดตาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ติดตามรับชมนะครับมื้อแลงถ้ากรีดยางแล้วแล้วก็สิออกคลิปเบิ้งออก สั้นให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ ว่าสิมาน้ำมัน ผมลองเทสเรียบร้อยแล้วผมเข่ามือแล้วพี่น้องอันนี้ก็เข่ามือแล้วนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่แหละอุปกรณ์หาอยากให้กินนะครับ ถ้าเบาเลี้ยงผายิ่งหนูได้นี่ถ้าผายิ่งปลาก็ตั้งหากพี่น้อง ผายิ่งปลาก็มีสามกระบอกคือกันนั่นแหละครับล่อเบิงนะครับก็บ่ได้ยิ่งปลาช่วงนี้ก็ยิ่งหนูหาหนูใส่ปีใหม่ซะก่อน นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังแรงใจให้โดยตลอดมานะครับขอบคุณ ดูแลสุขภาพครับหนาวแล้วสวัสดีครับ